ความสำเร็จที่เราเริ่มรู้สึกเลยว่าเอ้ยไม่ธรรมดานี่นาเฮ้ยสรุปแล้วมีคนชอบเราเยอะมากจังเลยในตอนนั้นมันมีมันมีช่วง moment ไหมคะที่เรารู้สึกว่าอุ๊ยมีคนชอบเราเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อุ้ยฉันดัง
เออ
เงี้ยอ่า
อืม ไม่ไม่ไม่คิดว่าตัวเองดังแต่แต่รู้ตัวเองตอนที่ทำเพลงฮะ
อ๋อทำเพลง
ว่าว่าว่ามันมีแฟนคลับเยอะมากครับพอได้เล่นคอนเสิร์ตหลายๆที่เราก็จะรู้ว่าอันเนี้ยกลุ่มแฟนคลับเราเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะผู้หญิงประมาณนี้ผู้ชายประมาณนี้ผู้ใหญ่ประมาณนี้นะเราเราก็รู้รู้ตัวเองนะแต่ว่าไม่คิดว่าเฮ้ยเราเป็นคนดัง
อืม
หลังๆนี้เพลงยุค เก้าสิบ กลับมาเห็นมีแบบคอนส่งคอนเสิร์ตนักร้องเก่าๆกลับมาอะไรกันรับงาน บ้างไหมคะตอนสมัยนี้
ก็จริงๆแล้วผมก็ มันช่วงห่างหายไปตั้งแต่ตอนมีน้องนะครับผมก็ยังงานร้องเพลงอยู่เรื่อยๆครับยังมีจ็อบไปโชว์ที่นู่นงานนู่นงานนี้อยู่เป็นเป็นนี้แต่พอมาช่วงหลังเนี่ยมันก็จะมีถี่ขึ้นมาอีก step หนึ่งครับแต่ก็ยังไม่ได้มากมายขนาดนั้นนะฮะ
อืม อืม ค่ะมาทางคุณจอยบ้าง
ค่ะ
ค่ะในตอนนั้นเราเข้ามาสู่แวดวงบันเทิงยังไงอะคะ
ก็เริ่มจากพี่จิโมเดลลิ่งอะค่ะ คือจอยเก็ก็ไปเดินสมัยก่อนในยุคจอยเนี่ยมันก็จะไปสยาม
อืม ค่ะ
สยามสแควร์ก็ไป
แล้วจะมีแมวมอง
ใช่ค่ะ หนูก็แบบว่าเสาร์อาทิตย์นะคะ
ค่ะ
พอนัดกับเพื่อนๆเพื่อนๆนัดกันแล้วก็ไปเดินเล่นกัน แล้วเขาก็มาเห็น ก็ให้นามบัตรเหมือนกันค่ะ
อืม
ก็ให้เบอร์ที่บ้านไปเหมือนกันค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วพี่เขาก็ติดต่อค่ะ แล้วก็ให้มาเอ่อเขาเรียกอะไรนะป้า cast เนาะ
แค่
cast งานนะคะให้ลองมามาถ่ายรูปแล้วก็
อืม
cast แล้วก็ได้อะค่ะ ค่ะซึ่ง
อืม
ตอนนี้ก็จะเป็นงานโฆษณาก่อนนะคะ แล้วก็มาเล่นหนังอะค่ะ
อืม
ยุทธการเด็ดดอกฟ้าค่ะ ก็เป็นเรื่องแรกที่เล่นกับน้องปราโมทแสงสอนนะคะ แล้วก็
อืม
น้องเปิ้ลชมัยพรค่ะ
อ่า
อุ๊ยแต่ทันหมดเลยอ่ะทำไงดีอ่ะพูดมาเห็นหน้า ชัดเจนแจ่มแจ้งมากเลย
แล้วโตมาด้วยกันโตมาด้วยกัน
แล้วออกอัลบั้มด้วยร้องเพลงด้วย
แล้วก็มาออกอัลบั้มค่ะดวนชวนดิ้นนะคะ
ซึ่งตอนนั้นก็ถือว่าฮอตกันทั้งคู่เลยแล้วมาเจอกันได้ไงคะ
เรียกกองกองค่ะกองถ่ายก็ไปแล้วก็ไปเจอกัน จอยอยู่ในส่วนของจอยเลย แต่พี่เขาเห็นเองค่ะ
ซึ่งในตอนนั้น
อืมก็เราสวยแหละ
<laughs> ซึ่งในตอนนั้นพี่โก้เป็นเจ้าของร้านเหรอคะ
เป็นหุ้นส่วนพี่เป็นเป็นหุ้นส่วนน้อยๆ
อ๋อเป็นหุ้นส่วน
ค่ะหุ้น
ครับผมก็ก็มีพี่มิ่งนี่ครับผมพี่มิ่งก็ชวน
หุ้นกับพี่มิ่งค่ะ
อ๋อ
พี่ๆทีมงานน้องๆมาร่วมทำกิจกรรมกันก็ถือว่า
ค่ะ
คือยามว่างเขาก็ถือว่าพอเขาว่างมากครับพี่เปิดร้านอาหารกันไหมอารมณ์ประมาณนี้บอกอ๋อร้านอาหารเอาลองทำดูพี่ลองทำดูเออเวลามันเหลือกลางคืนเอาเราทำเป็นขายสุราขายอะไรด้วยไหมอะไรอ่ะก็ลองทำดูลองทำเสร็จแล้วมันก็ไปพลิกผันเป็นครบวงจรไปเลยครับ
อ่า อ่า อ๋อ
อ่าแล้ว
อ่ะ
วันนั้นคือวันแรกที่เราเจอเขา
ไปเจอเขาเพราะว่าเขามาเลี้ยงกองที่ที่ร้านเดินเข้ามาผมไม่รู้เรื่องรู้ราวหรอก
รู้จักเขาไหมฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้จักเลย
ไม่รู้แต่ว่าเข้ามาเนี่ยเราก็ดูเฮ้ยมันเท่ดีว่ะ